ความเชื่อซึ่งถูกเผยแสดง สหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิก
Friends,
เพื่อนครับ เมื่อเดือนตุลาคมคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ผมได้รับเลือกให้มาร่วมพันธกิจด้านพระวาจา ในสหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ประกาศเป็นทางการในวันที่ แปด มีนาคม สองพันสิบห้า และเรามีประชุมสามัญกลางเดือนมิถุนายน สองพันสิบห้า ด้วย วันนี้ผมขอเสนอเรื่องสหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิก สภาสังคายนาวาติกันที่สอง พระธรรมนูญเรื่องการเปิดเผยความจริงของพระเจ้า สอนว่าคริสตชนทุกคนต้องมีโอกาสเข้าถึงพระคัมภีร์ได้โดยสะดวก
All the Christian faithful, Cardinal Augustine
พระคาร์ดินัลออกัสติน เบอา นักพระคัมภีร์ และหัวหน้าสมณสภาเพื่อส่งเสริมเอกภาพระหว่างคริสตชนสมัยนั้น ได้เชิญสมาคมพระคัมภีร์ต่างๆ ให้ตอบรับข้อเสนอของสภาสังคายนา ทำให้เกิดสหพันธ์พระคัมภีร์เพื่องานอภิบาลด้านพระคัมภีร์ เรียกว่า ดับเบิลยู ซี เอฟ บี เอ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิก มีชื่อย่อว่า ซี บี เอฟ
The C B F
สหพันธ์พระคัมภีร์คาทอลิก เป็นหน่วยงานอภิบาลด้านพระคัมภีร์ ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ตั้งใจทำศาสนบริการด้านพระวาจา ตามข้อแนะนำของสภาสังคายนาวาติกันที่สอง ในเรื่องพระคัมภีร์ จุดมุ่งหมายเพื่อบริการบรรดาบิชอป รับผิดชอบการประกาศพระวาจาของพระเจ้าแก่สัตบุรุษทุกคน
Word of God to all the faithful. The Federation is represented
สหพันธ์มีสมาชิก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเทศ สมาชิก เก้าสิบหก สภาบิชอป และสมาชิกสมทบ สองร้อยสามสิบหก สถาบัน ซื่อสัตย์ต่อคำสั่งของพระเยซูเจ้า ที่สภาสังคายนาวาติกันที่สอง ได้ยืนยันให้นำพระวาจาของพระเจ้าสู่สัตบุรุษทุกคน ร่วมมือกับสมาคมพระคัมภีร์ของพี่น้องโปรเตสแตนต์ เช่น ยู บี เอส เป็นพิเศษในการแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาต่างๆ ที่จริงเมื่อคณะกรรมการได้จัดสัมมนานานาชาติเรื่องการอภิบาลด้านพระวาจาที่ร็อกกาดิปาปากรุงโรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีพี่น้องโปรเตสแตนต์เข้าร่วมสัมมนาด้วย ตอนนี้เชิญมารู้จักงานของสหพันธ์ในหลายปีที่ผ่านมา
ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่งที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย หัวข้อพระคัมภีร์และพิธีกรรม ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ประชุมใหญ่ครั้งที่สองที่มอนตา หัวข้อชีวิตจิตด้านพระคัมภีร์ ปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครั้งที่สาม ที่บังกะลอประเทศอินเดีย หัวข้อประชากรของพระเจ้าด้านประกาศก ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครั้งที่สี่ ที่โบโกตาประเทศโคลัมเบีย หัวข้อพระคัมภีร์ในการประกาศข่าวดีใหม่ ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฉลอง ยี่สิบห้า ปีของ ซี บี เอฟ ที่เมืองสตุตการ์ด โฮเฮนไฮม์ ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ประชุมใหญ่ครั้งที่ห้า ที่ฮ่องกง หัวข้อพระวาจาของพระเจ้าบ่อเกิดแห่งชีวิต ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉลอง สามสิบ ปีของ ซี บี เอฟ ที่เซนต์อังเซโม กรุงโรม ปี สองพันสอง ประชุมใหญ่ครั้งที่หก ที่เลบานอน หัวข้อพระวาจาของพระเจ้าพระพรสำหรับทุกชาติ ปี สองพันห้า ชุมนุมระดับนานาชาติ ฉลอง สี่สิบ ปีของไดอีเวบุม ที่กรุงโรม ปี สองพันแปด ประชุมใหญ่ครั้งที่เจ็ด ที่เมืองดาร์เอสซาลาม ประเทศแทนซาเนีย หัวข้อพระวาจาพระเจ้าบ่อเกิดแห่งการคืนดี ความยุติธรรมและสันติภาพ ปี สองพันสิบเอ็ด ประชุมพิเศษครั้งที่แปด ที่อาริเซีย อิตาลี หัวข้อพระวาจาบ่อเกิดการฟื้นฟูสม่ำเสมอ ปี สองพันสิบห้า ประชุมใหญ่ครั้งที่เก้า ที่เนมีกรุงโรม หัวข้อพระคัมภีร์บ่อเกิดการประกาศข่าวดี
So there you go, brothers and sisters.
พี่น้องที่ได้ไปร่วมประชุมที่ไหนบ้างครับ นี่เป็นงานของ ซี บี เอฟ เราพยายามตอบพระบัญชาของพระเยซูเจ้าที่มอบแก่บรรดาศิษย์ เราหวังว่าท่านจะภาวนาให้เพื่อพระจิตทรงนำเราให้แปลพระวาจาอย่างถูกต้อง และทำให้พระวาจาไปถึงทุกคน ในการร่วมมือกันศึกษาพระวาจาให้ส่องสว่างแก่สัตบุรุษทุกคน ร่วมมือกับพี่น้องชาวคริสต์นิกายอื่นๆ เผยแผ่พระวาจา และให้พระวาจาเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราทำงานอภิบาลทุกกิจกรรม
Of all pastoral activity.
ขอเชิญชวนให้ท่านอ่านพระคัมภีร์ที่บ้าน ไตร่ตรองพระวาจากับสมาชิกครอบครัว ทำให้พระวาจาของพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตประจำวัน และแบ่งปันพระวาจาแก่ผู้อื่น